ค่ะถัดไปนะคะก็เรามาฟังแนวทางการบริหารจัดการโรงเรียนนะคะที่ ส่งเสริมการ ส่งเสริมและก็พัฒนาครูเพื่อการจัดการเรียนการสอนการเรียนรู้สู่ฐานสมรรถนะ แล้วก็การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของโรงเรียนบ้านถ้ำโกบนะคะบ้านถ้ำโกบเนี่ยตัวของดิฉันเองก็ได้ไปเยี่ยมชมวันที่ Open Class ด้วยนะคะว่าท่านดร.พรสุขเนี่ยท่านมีแนวทางในการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านถ้ำโกบเนี่ยให้เป็นไปอย่างที่ทุกท่านได้ชื่นชมวันนี้อย่างไรบ้างขออนุญาตเรียนเชิญท่านผอ.พรสุขค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านวิทยากรนะคะแล้วก็สวัสดีท่านผู้เข้ารับฟังการเสวนานะคะแล้วก็ผู้ร่วมเสวนาทุกท่านนะคะค่ะในส่วนของโรงเรียนบ้านถ้ำโกบนะคะก่อนที่จะมีโครงการ Active Learning ของเขตพื้นที่นะคะก็ในช่วงต้นของต้นปีงบประมาณนะคะที่เรื่องของ Active Learning เนี่ยจะเป็นที่สนใจทั่วทั้งระบบการศึกษานะคะโรงเรียนบ้านน้ำโกบก็ได้เชิญคุณ ท่านสน.นะคะท่านบุญญานวลใหญ่นะคะได้ไปให้ความรู้กับคุณครูทั้งโรงเรียนนะคะเพื่อที่จะรับรู้รับทราบในของการจัดการเรียนรู้สู่การ ฐานสมรรถนะนะคะแนว Active Learning เพื่อเป็น แนวความรู้ความคิดให้กับคุณครูและก็เมื่อทางเขตพื้นที่นะคะได้มีโครงการนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ได้เลือกให้โรงเรียนบ้านน้ำโกบเนี่ยเป็นหนึ่งตำบลหนึ่ง โรงเรียนต้นแบบนะคะแล้วก็ได้มีการไปชมแล้วก็ไป Open Class ที่โรงเรียนสากลนิคม2นะคะซึ่งเป็นศูนย์ที่ทางโรงเรียนบ้านน้ำโกบได้ไปรับรู้รับทราบแนวคิดหลักการต่างๆนะคะก็ได้นำสิ่งที่เราได้รับนะคะซึ่งในวันนั้นก็จะมีหัวหน้าฝ่ายวิชาการและก็ผู้อำนวยการนะคะ ก็นำสู่บูรณาการกับกิจกรรมโครงการของโรงเรียนที่มีอยู่เดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ PLC นะคะซึ่งเน้นในเรื่องของทีมโรงเรียนบ้านน้ำโกบเป็นโรงเรียนขยายโอกาสเพราะฉะนั้นก็จะมีครูตามกลุ่มสาระค่อนข้างที่จะครบเพราะฉะนั้นในการที่จะให้บรรลุถึงเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนก็ใช้การกำหนด PLC ตามกลุ่มสาระนะคะให้พี่ช่วยน้องในช่วงชั้นตั้งแต่ อนุบาลก็จะอยู่1กลุ่มแล้วก็ ภาษาไทยก็ป.1 ช่วงชั้นที่1ที่2ที่3ก็คือได้ร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องของการปรับแผนต่างๆนะคะแล้วก็มีโครงการนิเทศห้องเรียนคุณภาพเราก็นำในเรื่องของ Active Learning ที่พัฒนาสู่ฐานสมรรถนะเนี่ยค่ะไปบูรณาการก็ให้มีการนิเทศแล้วก็มีการสังเกตการสอนนะคะแล้วก็มีการสะท้อนกลับถึงผลการจัดการเรียนรู้นะคะก็ จากการที่ทุกคนได้สอนได้ปรับรูปแบบมีรูปแบบการสอนเป็นของตนเองนะคะก็ทำให้สามารถที่จะเป็นผู้นำในเรื่องของวิชาการที่จะพูดคุยนะคะเพราะฉะนั้นในขั้นตอนของการนิเทศสู่ Active Learning ของโรงเรียนบ้านต้มโกบนะคะเราก็มีอยู่ 6 ขั้นตอนนะคะขั้นตอนแรกก็คือเน้นในเรื่องของทีมงานที่เข้มแข็งก็คือกระบวนการ PLC นะคะแล้วในแต่ละกลุ่มก็มีการกำหนดเป้าหมายที่จะพัฒนาในกลุ่มสาระของตนเองร่วมกันก่อนในเบื้องต้นนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ให้มีการออกแบบการจัดการเรียนการสอนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามธรรมชาติของวิชาที่ตนเองรับผิดชอบนะคะหลังจากนั้นก็ไม่มีการจัดการเรียนการสอนแล้วก็มีการ เน้นในเรื่องของ Active Learning นะคะแล้วก็ให้มีการนิเทศสังเกตการสอนมีการ reflect ผลการสอนเพื่อที่จะนำไปปรับปรุงนะคะสุดท้ายก็สรุปผลการดำเนินการในส่วนของกระบวนการนิเทศแล้วก็ในส่วนของการ ในกระบวนการบริหารการนิเทศนะคะเราก็เน้นในเรื่องของการหาข้อมูลที่ นำข้อมูลจากภายนอกมาเชื่อมต่อกับข้อมูลที่มีอยู่ภายในเพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้ตรงกับบริบทของโรงเรียนนะคะหลังจากนั้นในเรื่องของการบริหารจัดการก็เน้นกระบวนการนิเทศการเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะที่จะร่วมด้วยจะช่วยกันเพื่อจะพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนนะคะและสิ่งที่สำคัญก็คือสร้างทัศนคติที่ดีในการปฏิบัติงานร่วมกันของบุคลากรภายในนะคะให้รู้จักเป็นผู้รับการนิเทศเป็นผู้นิเทศเป็นผู้สังเกตการสอนแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกันนะคะซึ่งตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น คนบรรจุใหม่พี่อยู่เก่าก็คือสามารถที่จะบอกกล่าวเล่าความแล้วก็พูดคุยปรับกันได้นะคะสุดท้ายก็คือจากทุกสิ่งทุกอย่างในธรรมชาติวิชาที่ตัวเองได้เรียนรู้มา แล้วก็แนวคิดใหม่ให้ทุกคนมีรูปแบบในการจัดการเรียนการสอนเป็นของตนเองนะคะแล้วก็หลังจากนั้นทุกคนก็สามารถที่จะเป็นผู้นำทางวิชาการที่จะนำสู่ขั้นตอนของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะที่มีตัวแทนของโรงเรียนได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้และก็เชื่อว่า จากการที่น้องๆได้มาวันนี้ก็สามารถที่จะนำไปขยายผลให้กับพี่เพื่อนน้องที่โรงเรียนได้นะคะแล้วก็ในส่วนของอำเภอเขาพนมนะคะก็จะมีอยู่ทั้งหมด6โรงเรียนนะคะที่เป็นโรงเรียนต้นแบบนะคะ6ตำบลนะคะก็จะมีโรงเรียนบ้านห้วยเสียดโรงเรียน บ้านทุ่งปลือนะคะโรงเรียน บ้านโคกหานนะคะโรงเรียนบ้านพลม่วงนะคะแล้วก็อีกโรงหนึ่งโรงเรียน บ้านห้วยสารเนี่ย นะคะเอาบ้านควนกลางนะคะก็จะมี6โรงเรียน ในอำเภอเขาพนมนะคะค่ะอันนี้ในส่วนของเขาพนมค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านผอ.พรสุขนะคะสำหรับอีกแนวคิดหนึ่งนะคะของโรงเรียนบ้านถ้ำโกบที่ท่านผู้บริหารได้มาแชร์ให้เรารับทราบว่าท่านมีแนวทางในการบริหารจัดการเพื่อนำคุณครูไปสู่การจัดการเรียนรู้เชิงรุกแล้วก็นำพาการจัดการเรียนรู้สู่ฐานสมรรถนะให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะก็ได้รับทราบกันว่าท่านใช้ในเรื่องของการ ระบบนิเทศภายในแล้วก็เรื่องของ PLC นะคะการรับรู้จากข้างนอกเข้าสู่ข้างในเพื่อนำมาพัฒนาแล้วก็เรื่องของเพื่อนช่วยเพื่อนพี่ช่วยดูแลน้องนะคะอันนี้เราได้2แนวคิดแล้วนะคะจากราชประชานุเคราะห์2แล้วก็โรงเรียนบ้านถ้ำโกบนะคะ